เขาคือชายผู้ได้รับพรแห่งความงามแต่ต้องสวมหน้ากากตลอดชีวิตเพราะใบหน้าของเขาสั่นคลอนหัวใจผู้เป็นเจ้าความรักของเขากลายเป็นสิ่งต้องห้ามและสงครามคือหนทางเดียวที่จะมีตัวตนหลานหลิงหวางหรือเก่าซูเติบโตมาในราชวงศ์เป่ยฉีอ่อนโยนสุภาพแต่เป็นอัจฉริยะด้านสงครามเขาหลงรักหญิงสามัญชนผู้หนึ่งแต่ถูกขัดขวางจากวังวนอำนาจราชสำนักเขาต้องนำทัพสู่สงครามแต่กลับไม่มีศึกใดร้ายแรงเท่ากับศึกในใจของเขาเองปีคริสตศักราช ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แคว้นเป่ยฉีภายในตำหนักสนมเย็นเฉียบแห่งหนึ่งสนมตำแหน่งเล็กๆคนหนึ่งให้กำเนิดเด็กชายผิวขาวนวลดวงตาใสราวหยกนางตั้งชื่อให้เขาว่าซูหมายถึงความสุขอันสงบเด็กชายผู้นี้คือลูกของจักรพรรดิเหวินเซียงกับนางสนมผู้ไร้ตำแหน่งไม่มีใครแสดงความยินดีไม่มีผ้าไหมประดับประตูมีเพียงสายตาเย็นชาของนางกำนัลกับคำพูดจากปากขันทีว่าเด็กคนนี้ไม่เหมาะแก่การอยู่ในวังเด็กชายซูเติบโตท่ามกลางการเย้ยหยันจากบรรดาองค์ชายต่างมารดาเขาเรียนรู้ที่จะอยู่เงียบๆเรียนรู้ที่จะไม่ตอบโต้และเรียนรู้ว่าผู้มีชีวิตรอดในวังไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่ดังที่สุดแต่อาจต้องเป็นผู้ที่ถูกลืมมากที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครลบเลือนได้นั่นก็คือความงามของเขาขนาดขันทีแก่คนหนึ่งยังเอ่ยว่าองค์ชายซูหากเป็นผู้หญิงคงทำให้วังทั้งวังแตกไปแล้วคืนหนึ่งในช่วงเทศกาลโคมองค์ชายซูลอบหนีออกจากตำหนักกลางดึกเพื่อไปดูโคมกับข้ารับใช้เขาหลงทางและหลุดเข้าไปในซอยแคบใกล้วัดร้างเสียงพิณแผ่วเบาดังขึ้นใต้ต้นเหมยที่ผลิดอกสีขาวหญิงสาวผู้หนึ่งนั่งอยู่เพียงลำพังใบหน้านางเต็มไปด้วยแววเศร้าแต่นิ้วเรียวกลับดีดพิณได้งดงามเกินคำบรรยายเขาไม่กล้าทักไม่กล้าแม้แต่นั่งใกล้ได้แต่นั่งฟังอยู่ในเงามืดและนั่นก็คือครั้งแรกที่หัวใจของชายผู้ถูกสั่งให้เย็นชาได้เต้นแรงขึ้นคืนถัดมาและคืนต่อมาเขากลับมาที่วัดอีกครั้งแต่หญิงผู้นั้นไม่เคยอยู่ที่เดิมอีกเลยเขาไม่รู้ว่านางชื่ออะไรแต่เสียงพิณนั้นยังคงบรรเลงในหัวใจของเขาตลอดหลายปีและวันหนึ่งเสียงพิณนั้นพาเขากลับไปเผชิญโชคชะตาเผชิญสงครามและเผชิญรักต้องห้ามที่ไม่มีทางสมหวังเสียงม้ากระทืบพื้นดินดังก้องเปลวควันจากชายแดนตะวันตกลอยขึ้นสู่ฟ้าสงครามกำลังมาเยือนในวันที่วังหลวงยังเต็มไปด้วยแผนกลศึกเจ้าชายผู้ไร้ตำแหน่งกลับกล้าขออาสาเข้าสนามรบศึกแรกของเขาคือศึกตัดสินว่าเลือดหลวงจะไร้ค่าหรือกลายเป็นตำนานชายแดนเมืองเย่ราชวงศ์เป่ยฉีถูกบุกรุกโดยกองทัพแคว้นสงเป่ยแม่ทัพหลวงเสียชีวิตกลางสนามรบทิ้งกองทัพไร้ผู้นำในวังหลวงขุนนางพากันกล่าวโทษกันวุ่นวายไม่มีผู้ใดกล้าอาสา ขณะที่ขุนพลระดับสูงกำลังลังเล หลานหลิงหวางองค์ชายที่ยังไม่ได้รับแม้ยศตำแหน่ง เดินออกมาจากมุมหนึ่งของท้องพระโรงและกล่าวต่อหน้าพระพักตร์จักรพรรดิว่า หากข้ายังใช้นามแซ่หลวง ข้าขออาสานำทัพออกศึกแทนแม่ทัพหลวง ห้องโถงเงียบกริบ เสียงขุนนางบางคนหัวเราะเยาะเจ้าชายผู้เลี้ยงหนังสือจะไปออกรบได้เยี่ยงไร จักรพรรดิได้ฟังกลับไม่หัวเราะสักนิด พระองค์ทรงตรัสเพียงว่า หากเจ้าพ่ายอย่าได้กลับมาเหยียบวังนี้อีก แม้ไม่มีใครรู้ แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาองค์ชายลาลิงหวางฝึกทวนฝึกกระบี่ และกลยุทธ์สงครามอย่างลับๆกับทหารเก่า เขาศึกษาคัมภีร์พิชัยสงครามของซุนวู เรียนรู้การเคลื่อนทัพจากตำราโบราณ และจากเหล่าทหารที่เคยล้มเหลวกลับมา คืนก่อนออกศึก เขาไปยังวัดร้างอีกครั้ง ใต้ต้นเหมยนั้นยังคงเงียบงัน เขาหยิบกล่องเล็กๆออกมา ในกล่องนั้นก็คือหยกครึ่งเสี้ยว ของขวัญที่เขาตั้งใจจะมอบให้กับหญิงผู้ดีดพิณในคืนนั้น แต่ว่าก็ยังไม่ได้ให้ถ้าข้ากลับมาข้าจะหานางให้พบกองทัพหลานหลิงหวางมีเพียง ห้าพัน นาย แต่ต้องเผชิญหน้ากับทัพสงเป่ยที่มีมากกว่าถึง สามหมื่น แทนที่จะปะทะซึ่งหน้า หลานหลิงหวางวางกับดัก เขาสั่งให้ทหารสร้างค่ายปลอมบริเวณปากช่องเขา ปล่อยให้ศัตรูเข้ามาล้อมค่ายที่ดูท่าทางจะอ่อนแอกว่า เมื่อศัตรูเข้ามาเขาสั่งทหารซุ่มเผารอบค่ายควันขโมงขึ้นกลายเป็นกับดักเพลิงเผาทัพศัตรู จากนั้นจึงส่งทัพม้าตีระนาบ ขณะศัตรูกำลังสับสนทัพหน้าของสงเป่ยแตกกระเจิง ทหารเป่ยฉีต่างร้องตะโกนแม่ทัพสู่แม่ทัพสู่ เมื่อกลับเข้าสู่วังหลวง ผู้คนต่างรอรับเขาราวกับวีรบุรุษ แต่หลานหลิงหวางไม่พูดสักคำ เขาคุกเข่าต่อหน้าจักรพรรดิและกล่าวเพียงว่าชัยชนะนี้เป็นของแผ่นดินไม่ใช่ของข้าศึกแรกของเขากลายเป็นตำนาน แต่ในวังหลวงที่เต็มไปด้วยสายตาอิจฉา ชัยชนะของเขากำลังกลายเป็นเงาอันตรายที่สาดส่องไปอย่างบัลลังก์ เสียงพิณแผ่วเบาดังขึ้นในความเงียบ หญิงสาวผู้หนึ่งยืนมองภาพวาดแม่ทัพสงครามในตลาดและกระซิบว่าใบหน้าใต้หมวกนั้นใช่ท่านหรือไม่ เสียงพิณในความทรงจำดังขึ้นในคืนที่หลานหลิงหวางกลับจากศึก ชัยชนะไม่สามารถดับความคิดถึงได้ใบหน้าของนางเสียงพิณของนางยังวนเวียนอยู่ในหัวใจ ในขณะหนึ่งที่ทั้งเมืองตะโกนสรรเสริญชัยชนะ หัวใจของแม่ทัพหนุ่มกลับยังคงเฝ้ารอ เงาหนึ่งในอดีต หญิงที่ไม่รู้ว่าแม้แต่ชื่อ ชื่ออะไร ยามวิกาลแม่ทัพหลานหลิงหวางปลอมตัวออกจากวังอีกครั้ง กลับไปยังวัดร้าง สถานที่ที่เขาเคยได้ยินเสียงพิณในคืนวันเทศกาลเมื่อหลายปีก่อน ใต้ต้นเหมยต้นเดิม เขานั่งลงรอและเฝ้ามอง เสียงลมพัดใบไม้ปลิว เขาถือหยกเสี้ยวครึ่งในมือแน่น นั่งรออยู่นานนับชั่วโมง แต่นางก็ไม่เคยมาก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินจากไป เขาเหลือบมองผนังวัด มีข้อความจารึกด้วยปลายมีดว่า โลกนี้กว้างใหญ่ ข้าเพียงหวังว่าจะได้ดีดพิณอีกครั้ง หากโชคชะตายอมให้พบกันอีก วันหนึ่งขณะหลานหลิงหวางเยี่ยมตลาด เสียงพิณบางเบาดังขึ้นจากโรงน้ำชาเล็กๆมุมตลาด เขาหยุดเดินทันที เพราะสัมผัสได้ว่านั่นคือเสียงของนางหลานหลิงหวางรีบตรงเข้าไปและในมุมเงาของเวที หญิงสาวผู้หนึ่งนั่งดีดพิณเบาๆให้เด็กๆฟัง นางคืออี้ซิน หญิงสาวไร้นามในความทรงจำ บัดนี้คือบุตรีอดีตขุนนางที่ครอบครัวถูกกวาดล้างและลดขั้นเป็นสามัญชน นางไม่มีบ้านไม่มีชื่อในวงสังคม แต่ยังคงมีเสียงพิณที่ไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดหลานหลิงหวางไม่กล้าเข้าใกล้นาง เขาส่งข้ารับใช้ไปซื้อกล่องหยกในตลาด แล้ววางหยกอีกครึ่งเสี้ยว ใส่ไว้ฝากเด็กในโรงน้ำชา นำไปให้นางโดยไม่บอกชื่อ ไม่นานหลังจากนั้นในคืนหนึ่งที่เขาไปยังวัดร้างอีกครั้ง มีหยกครึ่งเสี้ยววางอยู่บนศิลาพร้อมโน้ตสั้นๆ ข้าไม่รู้ว่าเป็นเจ้า แต่ใจข้าบอกว่าใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่เอ่ยชื่อเริ่มเกิดขึ้นกลางวังหลวงและโลกสามัญ ทุกครั้งที่เขาออกศึกเขาก็จะได้รับผ้าผูกข้อมือจากนาง ทุกครั้งที่เขากลับมาเขาก็จะมาหานางใต้ต้นเหมยในเงาวัดเก่า แต่ว่าข่าวก็เริ่มกระจาย แม่ทัพหนุ่มแอบพบหญิงสามัญชนที่โรงน้ำชา ขุนนางในราชสำนักเริ่มจับตา และยิ่งไปกว่านั้น ราชสำนักมีแผนจะผูกมิตรระหว่างตระกูลใหญ่ ด้วยการให้องค์ชายผู้ชนะศึกแต่งงานทางการเมือง ความรักที่ผลิบานท่ามกลางขุนนางและอำนาจ กำลังถูกเมฆดำแห่งวังหลวงบดบัง และเสียงพิณที่เคยอบอุ่นกำลังกลายเป็นบทเพลงแห่งอาลัย เสียงพิณเล่นเบาๆจบลงที่คีย์โทนเศร้า แสงจันทร์ตกลงบนกล่องหยกเสี้ยวที่วางคู่กันใต้ต้นเหมย ในค่ำคืนแห่งชัยชนะทุกเสียงต่างกล่าวนาม หลานหลิงหวาง หลานหลิงหวาง แต่ในห้องท้องพระโรงเงียบสนิท มีเพียงเสียงกระซิบจากขุนนางฝ่ายในว่า แม่ทัพที่งดงามเกินไป อาจสั่นคลอนดวงใจหญิงทั่วหล้า และอาจสั่นคลอนใจสนมใกล้ชิดของฮ่องเต้ด้วยเช่นกัน แม้จะเป็นราชบุตร แต่ความนิยมของหลานหลิงหวางในหมู่ประชาชน ความงามที่ลือกันว่า หากหญิงใดได้เห็นจะมิอาจลืมได้ตลอดชีวิต ทำให้เหล่าขุนนางหลายฝ่ายเริ่มกังวล แม้แต่ฮ่องเต้ก็เริ่มลังเลในใจ เสียงซุบซิบว่าพระสนมกุยเฟยเคยแอบถามชื่อแม่ทัพหน้ากาก องค์หญิงสูเหวินเคยเขียนบทกลอนถึงชายในศึกที่มิรู้จักใบหน้า อำนาจมักกลัวสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และความงามก็คืออำนาจหนึ่งที่น่ากลัวยิ่ง แล้ววันหนึ่งหน้าพระที่นั่งในท้องพระโรงฮ่องเต้ตรัสกลางมหาชนว่าแม่ทัพสู่ข้าจะพระราชทานหมวกเกราะเหล็กแก่เจ้าให้เป็นตราประจำตระกูลเพื่อเป็นเกียรติแห่งชัยชนะและเพื่อมิให้แสงใดบังใบหน้าบัลลังก์ ไม่มีใครกล้าเอ่ยค้านแม้แต่ลานหลิงหวางเองเขาก็เพียงคุกเข่ารับราชโองการแววตาของเขานิ่งไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำถามหากแผ่นดินต้องการให้ข้าไร้หน้าข้าก็ยอมเมื่อเขากลับไปยังวัดร้างในค่ำคืนถัดมาอีซินมองเขาด้วยแววตาอันเจ็บปวดเพราะแม้จะเป็นคนที่นางรักแต่นางกลับเห็นแต่เงาเหล็กแข็งใบหน้าที่เคยยิ้มละมุนถูกบดบังด้วยหน้ากากไร้อารมณ์นางยื่นมือสัมผัสหน้ากากเบาๆแล้วพูดว่าเจ้าจำข้าได้แต่ข้าจำหน้าเจ้าไม่ได้อีกแล้วหากวันหนึ่งเจ้าสูญเสียหัวใจไปพร้อมหน้ากากข้าควรจะจำเจ้าจากอะไร สงครามระลอกใหม่กำลังใกล้เข้ามาแคว้นสงเป่ยส่งกองทัพบุกชายแดนทางตะวันตกหลานหลิงหวางได้รับคำสั่งให้นำทัพไปสกัดก่อนออกศึกเขามอบหยกครึ่งเสี้ยวให้นางอีกครั้งและเสียงแผ่วในคืนเงียบหากข้ากลับมาข้าจะถอดหน้ากากนี้ต่อหน้าเจ้าเพียงผู้เดียวหน้ากากเหล็กอาจปกป้องเขาจากศัตรูในสนามรบแต่ในวังหลวงที่เต็มไปด้วยกับดักและความกลัวหน้ากากนี้อาจเป็นตรวนที่ล่ามหัวใจเขาไปตลอดกาลเสียงโลหะกระทบพื้นเบาๆภาพตัดสู่หน้ากากเกราะวางบนโต๊ะใต้แสงจันทร์ข้างๆมีกล่องหยกครึ่งเสี้ยวกับจดหมายที่ยังไม่ได้เปิดอ่าน เปลวเพลิงลุกโชนที่ชายแดนแคว้นสงเป่ยส่งกองทัพเร่งลุกอย่างรวดเร็วพร้อมใช้กลศึกหลอกตีเมืองหลวงขุนพลหลายคนตื่นตระหนกมีเพียงหนึ่งเดียวที่ไม่ไหวเอนภายใต้หน้ากากเหล็กคือมันสมองแห่งศึกและศึกครั้งนี้คือศึกที่จะเปลี่ยนเขาจากแม่ทัพให้กลายเป็นตำนานกองทัพสงเป่ยเคลื่อนพลรวดเร็วราวสายฟ้าเมืองชายแดนสามเมืองแตกภายในเจ็ดวันขุนนางทั้งในและนอกวังเริ่มแตกตื่นแม้แต่ฮ่องเต้เองยังกล่าวว่าหากว่าเสียเมืองเย่เมืองหลวงอาจต้องเคลื่อนหนีแล้วในท่ามกลางความกลัวหลานหลิงหวางกลับวางแผนอย่างนิ่งสงบเขาออกคำสั่งให้ตัดเสบียงตนเองพร้อมเผาค่ายทิ้งแล้วล่าถอยเข้าช่องเขาตันหลินทหารใต้บัญชาเริ่มรังเลบางคนคิดว่าแม่ทัพอาจถอยเพื่อหนีแต่จริงๆแล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นของกับดักเขาวางค่ายปลอมอีกครั้งปล่อยให้ศัตรูบุกไล่ ขณะเดียวกันเขาสั่งให้ทัพม้าของตัวเองตีรอบด้านหลังอย่างเงียบๆ เมื่อทัพศัตรูเข้ามาติดในหุบเขา ค่ายที่ถูกเผาทิ้งกลายเป็นเส้นทางเดียวให้ศัตรูถอยไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงแตรศึกดังก้อง ทัพม้าลาลิงหวางพุ่งเข้ากลางหุบเขา จากทั้งสองฟากเขายิงธนูเป็นสายฝน พลธนูนับพันโจมตีพร้อมกันในยามค่ำ แคว้นสงเป่ยพ่ายอย่างหมดท่าแม่ทัพฝ่ายศัตรูถูกจับ ส่วนกองทัพที่เหลือแตกกระเจิงไม่ทันรุ่งสาง แม้จะชนะศึกแต่แม่ทัพหนุ่มกลับอย่างนิ่งเฉย เมื่อกลับมาถึงเขตเมืองเขาไม่กลับวังทันที แต่ตรงไปยังวัดร้างเพียงลำพัง ที่นาต้นเหมยไม่มีใครอยู่ มีเพียงผ้าผูกข้อมือสีขาววางไว้ ผืนเดียวกันกับที่นางเคยมอบให้ก่อนออกศึก เขาเงียบงันแล้วหยิบมันขึ้นแนบอก ใบหน้าภายใต้หน้ากากเหล็กนั้นไม่มีใครเห็นน้ำตา ในขณะที่เขาอยู่สนามรบ มีข่าวลือกระหึ่มวังหลวงว่า องค์หญิงซูเหวินภรรยาของฮ่องเต้กำลังถูกเตรียมให้แต่งงานกับแม่ทัพซู ฮ่องเต้ตั้งใจจะใช้หลานหลิงหวางเป็นสะพานเชื่อมราชสกุลให้ยึดโยงกับอำนาจกลาง ข่าวนั้นส่งถึงโรงน้ำชาที่อี้ซินทำงานอยู่ นางเพียงยิ้มจางๆ แล้วกล่าวว่าเขาคงเลือกได้เพียงทางเดียว ไม่ใช่ข้าแม้จะชนะศึกแต่ในสนามใจเขากลับแพ้ทุกครั้ง เขาไม่เคยถอดหน้ากากแม้ยามกลับจากชัยชนะ เพราะหน้ากากนั้นปิดบังไม่ใช่เพียงใบหน้า แต่ปิดน้ำตาของชายที่ไม่อาจเลือกหัวใจตนเอง แสงจันทร์ส่องลงบนผ้าผูกข้อมือที่เปื้อนเลือด ข้างกายเขามีเพียงเงาของต้นเหมยที่ยังคงยืนเดียวดายเขากลับมาพร้อมชัยชนะ แต่ไม่มีเสียงยินดีจากผู้ที่เขาเฝ้ารอ ความรักที่เคยเป็นความลับบัดนี้กลายเป็นสิ่งต้องห้าม และวันหนึ่งเขาจะต้องเลือกระหว่างรักกับราชวงศ์ ขณะประชาชนทั้งเมืองแสดงความยินดีกับชัยชนะภายในวังหลวงกลับมีประกาศสำคัญ พระราชโองการแต่งงานระหว่างแม่ทัพหลานหลิงหวางกับองค์หญิงซูเหวิน เหตุผลเบื้องหลังนั้นชัดเจนฮ่องเต้ต้องการยึดสายเลือดแม่ทัพให้แน่นอยู่ภายในราชวงศ์และตัดเส้นสายอื่นที่อาจเกิดขึ้นจากหญิงสามัญหลานหลิงหวางนิ่งเขาไม่กล่าวขัดขืนแต่ในใจดังถูกคว้านจนว่างเปล่าคืนหนึ่งเขากลับไปยังวัดร้างอีสินนั่งดีดพิณอยู่ใต้ต้นเหมยเสียงพิณของนางเย็นเฉียบปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยเมื่อเขาก้าวเข้าใกล้นางหยุดดีดแววตานางมองทะลุผ่านหน้ากากเหล็กเจ้ามาเพื่ออธิบายหรือมาเพื่ออำลาหลาลิงหวางยื่นกล่องหยกเสี้ยวให้กับนางแต่ครั้งนี้นางไม่รับนางเพียงพูดว่าหากในใจเจ้ามีค่าเจ้าคงไม่ยอมให้ราชโองการนั้นเกิดขึ้นหลาลิงหวางได้แต่นั่งเงียบพูดเพียงว่าเขานั้นไม่อาจขัดราชโองการได้นางลุกขึ้นเดินผ่านหน้าเขาไปมือเรียววางกล่องหยกเสี้ยวไว้ในมือของเขากล่าวเพียงเบาๆประโยคเดียว ข้าขอคืนความทรงจำเพื่อที่จะลืมทั้งหมดให้ได้ เสียงพิณจางหายกลายเป็นความเงียบ เขายืนอยู่นานนับชั่วยามก่อนจะหยิบหน้ากากขึ้นมาสวมอีกครั้ง และครั้งนี้สวมแน่นกว่าครั้งไหนๆ พิธีหมั้นจัดขึ้นในวังหลวง องค์หญิงซูเหวินแต่งกายงดงามราวเทพธิดา แต่เจ้าบ่าวกลับไม่ปรากฏรอยยิ้ม ใบหน้าภายใต้หน้ากากเงียบเฉยดังรูปปั้น ขุนนางต่างมองว่าเขาภักดี แต่ไม่มีใครรู้ว่าภายในใจเขานั้นเหมือนถูกเผาเป็นจุณ เมื่อรักต้องแลกกับหน้าที่ ผู้ภักดีย่อมเสียใจ แต่ชายผู้สวมหน้ากากกลับกลายเป็นนักโทษของหัวใจตัวเอง ในค่ำคืนที่เงียบงัน หญิงสาวผู้หนึ่งกอดพิณแนบอก หลานหลิงหวางยืนอยู่บนกำแพงเมือง มองแสงจันทร์ที่ทอดยาวไปยังวัดร้างหลังพิธีหมั้นผ่านไปไม่ถึงเดือนมีเอกสารลับจากชายแดนรายงานมาว่าแม่ทัพหลานหลิงหวางเริ่มตั้งค่ายอาวุธจำนวนมากและเกณฑ์ทหารเพิ่มโดยไม่แจ้งส่วนกลางขุนนางกลุ่มหนึ่งในวังนำหลักฐานเหล่านี้ขึ้นทูลต่อหน้าฮ่องเต้และกล่าวว่าขอพระองค์ทรงระวังหากมีมือหนึ่งถือกระบี่และอีกมือหนึ่งถือใจหญิงสาวสามัญแผ่นดินอาจแตกจากกลางหัวใจพระองค์เองฮ่องเต้เริ่มนิ่งเงียบแม้ยังไม่ลงทัณฑ์แต่สายตาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดหูเบาในคืนวันเดียวกันนั้นขุนนางคนสนิทของหลานหลิงหวางนามว่าแม่ทัพหวังฉีแอบมาพบเขาในวัดร้างองค์ชายทหารข้าได้สอบสวนเงียบๆในค่ายมีคนกำลังวางแผนล้อมเจ้าให้ตกเป็นนักโทษของความภักดีหลานหลิงหวางไม่ตกใจเขารู้ดีว่านับแต่วันแรกที่เขาได้รับความนิยมจากทหารและมีหัวใจเป็นของตัวเองเขาถูกมองว่าอันตรายแต่สิ่งที่เขาเป็นห่วงที่สุดไม่ใช่ตัวเองแต่คือแม่นางอี้ซินต่างหากเขาแอบให้ขุนนางที่เหลืออยู่ในความไว้วางใจนำตัวนางออกจากเมืองเย่พร้อมจัดบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านห่างไกลให้ก่อนนางจะจากไปเขาแอบไปพบในยามดึกในร่างสามัญชนและพูดเพียงประโยคเดียวข้าคือคนที่ลากเจ้ามาอยู่ในเงาและข้าจะเป็นคนเดียวที่จะพาเจ้าออกไปสู่แสงในเช้าวันหนึ่งหลานหลิงหวางได้รับบันทึกลับจากเบื้องบนเป็นลายมือของจักรพรรดิไม่มีคำปราณีไม่มีคำสั่งตรงมีเพียงคำว่าเจ้าลืมหน้าที่ของราชวงศ์หรือเจ้าจะเลือกหญิงสามัญในวังนี้ไม่มีคำว่ารักสำหรับแม่ทัพมีเพียงคำว่าอยู่หรือตายเขาเคยเอาชนะขุนพลนับหมื่นในสนามรบแต่กลับไม่สามารถป้องกันศัตรูที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเจ้านายภาพลาลิงหวางยืนอยู่บนหอคอยสูงมองลงไปยังราชวังมือขวาจับดาบมือซ้ายถือหยกเสี้ยวที่ถูกคืนมาแสงไฟในเมืองเริ่มดับทีละดวงดังแสงศรัทธาที่มอดไปจากใจคนแสงเทียนส่องผ่านจดหมายผนึกตาสีเลือดราชโองการถูกส่งออกจากวังหลวงกลางค่ำคืนไม่มีเสียงกลองศึกไม่มีขบวนเสด็จมีเพียงคำสั่งสั้นๆชัดเจนแม่ทัพสู่ให้จับตาย ขุนนางกลุ่มหนึ่งนั่งประชุมในตำหนักด้านตะวันตก พวกเขาอ่านราชโองการเสียงต่ำ แต่ละคนมีสีหน้าหนักแน่น เขาเป็นภัยต่อราชวงศ์เกินไปแล้ว ความนิยมของทหารอยู่ที่เขาทั้งหมด ไม่ใช่ฮ่องเต้อีกต่อไป หากไม่ตัดตอนนี้ เราจะไม่มีทางควบคุมแผ่นดินได้อีก แม่ทัพหวังฉีผู้เคยภักดีกับหลานหลิงหวางถูกบีบบังคับให้เป็นผู้นำกำลังจับเขา และในเงามืดนั่นเองขบวนลอบสังหารเริ่มเคลื่อนพลในคืนเดียวกัน หลานหลิงหวางถูกเรียกตัวให้เข้าวังทันทีในยามดึก โดยไม่แจ้งเหตุผลใดๆ หน้าประตูตำหนักมีทหารยืนเรียงเป็นแถว แต่ละคนล้วนเคยเป็นผู้ใต้บัญชาของเขาเอง เขาไม่ได้ถามไม่ได้หวาดกลัว มีเพียงรอยยิ้มจางๆใต้หน้ากาก ข้าควรรู้ว่าชัยชนะในสนามจะต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ก่อนจะก้าวเข้าสู่ตำหนัก เขาหยุดเดินหยิบกล่องไม้เล็กๆที่พกติดตัวออกมา ในนั้นคือหยกครึ่งเสี้ยว และผ้าผูกข้อมือสีขาวที่อี้ซินเคยมอบให้ เขาส่งกล่องนั้นให้กับข้ารับใช้คนสนิท พร้อมสั่งว่านำสิ่งนี้ไปให้นางแล้วบอกว่าข้าไม่เคยเสียใจที่เคยรัก ในห้องโถงของตำหนัก ฮ่องเต้นั่งอยู่เพียงลำพัง ไม่มีขุนนาง ไม่มีราชองครักษ์ มีเพียงถ้วยชาสองถ้วยวางอยู่กลางโต๊ะ หลานหลิงหวางเดินเข้ามาคุกเข่าและกล่าวว่ากระหม่อมมอบทุกชัยชนะแด่พระองค์แล้ว ขอเพียงอย่าแตะต้องผู้หญิงที่ไม่เกี่ยวอะไรเลย ฮ่องเต้ไม่กล่าวคำใด เพียงยกถ้วยชายื่นให้อีกฝ่ายด้วยมือเปล่า หลานหลิงหวางรับเอาไว้ ยิ้มแล้วก็ดื่มจนหมดในคำเดียว ชายผู้ไม่เคยแพ้ในสนามรบกลับยินยอมพ่ายให้กับอำนาจด้วยความสงบและจากไปโดยไม่มีแม้เสียงกรีดร้องหรือคำสาปแช่ง มีเพียงถ้อยคำสุดท้าย ข้าภักดีต่อแผ่นดินแต่ใจข้าเป็นของนางผู้เดียว เช้าวันถัดมาใบเหมยร่วงหล่นเต็มหน้าวัดร้าง กล่องหยกเสี้ยวถูกเปิดออกช้าๆ ในมือของหญิงสาวผู้หนึ่งพร้อมน้ำตาที่ไม่มีใครได้เห็น ก่อนรุ่งสางของวันถัดมาร่างไร้ลมหายใจของหลานหลิงหวางถูกส่งออกจากวังหลวงอย่างลับๆ มีเพียงโลงไม้เรียบง่ายและหน้ากากเหล็กที่ยังวางแน่นบนใบหน้า ไม่มีขุนนางร่วมพิธีมีเพียงข้ารับใช้ไม่กี่คน และแม่ทัพหวังฉีที่เดินนำขบวนเงียบๆไปยังสุสานเชิงเขาด้านหลังวัดร้าง ข้าขอวางเขาไว้ตรงจุดที่เขาเคยมีหัวใจ วีสินไม่ได้ไปงานศพ นางนั่งอยู่ใต้ต้นเหมยทั้งวันไม่พูดไม่ร้องไห้ จนเมื่อแสงสุดท้ายของวันตกลง นางจึงลุกขึ้นเดินไปยังเชิงเขาไม่มีใครทัก ไม่มีใครขวาง เพราะผู้หญิงคนนี้คือคนเดียวที่เขาเอ่ยชื่อก่อนตาย นางคุกเข่าลงเบื้องหน้าหลุมศพ และวางพิณของตัวเองลงไปข้างโลงอย่างเงียบงัน เจ้าปกป้องข้าไว้ทั้งชีวิต ต่อไปให้ข้ากล่อมวิญญาณเจ้าในความเงียบนี้เองแม้ราชสำนักจะสั่งปิดข่าว แต่ในคืนถัดมาทหารนับสิบเริ่มทยอยมาวางดอกเหมยหน้าหลุมศพ คืนต่อมาเป็นร้อย ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการเคลื่อนไหว มีเพียงหน้ากากเหล็กจำลองที่ถูกวางเรียงเคียงดอกไม้พร้อมข้อความสลักแม่ทัพของข้าไม่เคยตายในใจข้าเลยข่าวลือเริ่มกระจายประชาชนเริ่มพูดถึงความตายอันเงียบงันของชายผู้กล้าหาญเริ่มมีคำถามเริ่มมีคำพูดทำไมฮ่องเต้ไม่จัดพิธีศพให้กับเขาเหตุใดชายผู้ไม่เคยแพ้กลับตายโดยไม่มีแม้แต่เครื่องยศเสียงกระซิบเหล่านั้นเริ่มสั่นคลอนเก้าอี้อำนาจมากกว่าสิ่งใดๆที่หลานหลิงหวางเคยสู้ในความเงียบความจริงมันเริ่มส่งเสียงในความตายความรักยังคงเต้นอยู่และในคืนที่ดอกเหมยโปรยปลายหญิงคนหนึ่งยังคงบรรเลงพิณให้อีกคนที่ไม่มีวันกลับมาเสียงพิณเบาๆดังขึ้นกลางคืนภาพปิดด้วยฉากสุสานใต้ต้นเหมยกลีบดอกไม้ปลิวเบาๆคลุมหน้ากากเหล็กที่วางพิงหลุมศพเงาสะท้อนของดวงจันทร์ในลำธารวัดร้างใบเหมยที่ร่วงกลางสายลมเสียงพิณแผ่วเบาจากปลายนิ้วที่เริ่มสั่นเพราะความชรากี่ปีผ่านมาแล้วไม่มีใครนับแต่หญิงชราคนหนึ่งยังนั่งอยู่ที่เดิมใต้ต้นเหมยเพราะคนที่นางเฝ้ารอไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกแล้วหญิงชราคนหนึ่งในชุดเรียบง่ายนั่งอยู่ในโรงน้ำชาร้างกำลังดีดพิณช้าๆรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าแม้ไม่มีใครฟังเด็กในหมู่บ้านชอบเรียกนางว่าป้าเสียงพิณไม่มีใครรู้ชื่อจริงของนางไม่มีใครรู้ว่านางเคยเป็นใครมาก่อนแต่ในทุกปีวันเดียวของปีนางจะเดินขึ้นไปที่เชิงเขาวางดอกเหมยหน้าหลุมศพหนึ่งและคำพูดคำเดิมทุกครั้งเจ้ายังหลับอยู่หรือหลานหลิงหวางหลายปีต่อมามีบัณฑิตหนุ่มเดินทางมาศึกษาเรื่องสงครามของอดีตแคว้นเป่ยฉีเมื่อเขาถามชาวบ้านเรื่องแม่ทัพหลานหลิงหวางไม่มีใครตอบชัดเจนมีแต่เสียงเล่าเงียบๆว่าแม่ทัพที่ไม่เคยถอดหน้ากากแต่มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเห็นใบหน้าของเขาแล้วไม่เคยลืมอีกเลยบัณฑิตคนนั้นเขียนบันทึกเล่มหนึ่งชื่อว่าตำนานแม่ทัพไร้หน้ากับหญิงผู้ไม่ลืมกลายเป็นหนึ่งในตำราพิชัยสงครามและเรื่องรักที่แพร่กระจายในหมู่นักปราชญ์คืนหนึ่งขณะพายุพัดแรงหลังคาโรงน้ำชาที่อี้ซินอาศัยอยู่ถล่มชาวบ้านรีบตามหาแต่พบเพียงพิณเก่ากล่องหยกและจดหมายฉบับหนึ่งจดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่าแม้โลกนี้จะไม่มีเจ้าแล้วข้ายังดีดพิณให้เจ้าในความเงียบเพราะเจ้ายังอยู่ในใจข้าทุกลมหายใจข้าหวังว่าชาติหน้าหากข้าเกิดก่อนข้าจะรอเจ้าใต้ต้นเหมยเช่นเดิมร่างของนางถูกเผาอย่างเรียบง่ายตามคำสั่งเสียและเถ้ากระดูกถูกลอยไว้ใต้ต้นเหมยเชิงเขาข้างหลุมศพของหลานหลิงหวางชาวบ้านบางคนบอกว่าทุกปีในคืนพระจันทร์เต็มดวงจะได้ยินเสียงพิณแผ่วเบาลอยมากับสายลมไม่มีคนเล่นแต่มีเสียงบางครั้งกลีบเหมยร่วงคล้ายร่ายรำตามเสียงพิณนั้น เขาจากไปพร้อมหน้ากาก นางจากไปพร้อมเสียงพิณ แต่ความรักไม่ได้ตายไปพร้อมร่าง ภาพสุดท้ายคือต้นเหมยใหญ่ยืนตระหง่านในฤดูหิมะ หน้าหลุมศพสองหลุมที่เคียงกัน หนึ่งมีหน้ากากเหล็ก อีกหนึ่งมีพิณไม้เก่า และกล่องหยกครึ่งเสี้ยวที่วางรวมกันจนเต็มวง ชาติหน้าถ้าได้พบกันข้าขอถอดหน้ากากเพื่อยิ้มให้เจ้าอย่างแท้จริง